มันไม่ได้นะเกาะทอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไปโดน
เอาเออพี่มีอีกพี่มีอีกพี่มีอีกอย่าให้พี่ล้มเลยให้พี่ล้ม ไป
You never see it coming.
โทษทีพี่กำลังเดินมาบัง พี่ น้องเห็น
ไอ้ ping เขา ping ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก hunter ping เลย hunter ตกใจตกใจจน ping
ช่วงสตาเด๋อแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน ว้ายไม่ไม่น่าเชื่อ คลิกเลยตอนนี้ที่ cleverpaygame ดอท คอม เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มหลายต่อเพราะว่ามีส่วนลดจัดเต็ม และพิเศษกิจกรรมฉลองครบ หนึ่งแสนไลค์แจกยับกว่า หนึ่งแสน บาท ทุกการเติมครบ หนึ่งร้อย บาทจะได้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นรางวัลด้วย อันนี้แอบมากระซิบบอกรางวัลใหญ่คือ iPhone สิบห้า Pro Max
Oh my god
รีบมาเติมแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันได้เลยที่หน้าเพจพ่อมด Clever Pay อ๋อแล้วเวลาเติมเนี่ยก็อย่าลืมใช้ Code ส่วนลดของ stardewtoon ด้วยนะคะทุกคน เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดตรงที่ Clever Pay เท่านั้น โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ
รู้สึกเหมือนมีเอ่ออะไรหนักๆอยู่บนหัว
คิดมาก
กลิ่นค่อนข้างจะม่วงๆหน่อย
คิดน้อยๆหน่อยเรามาคิดมาก
นุ่มนิ่มด้วยพี่คนนุ่มนิ่ม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
A few minutes later.
เล่นอะไรดีวะ
อยากดู
ไว้ใจเก๋พี่อีกหรือเปล่าล่ะ หุย เลนเราต้อง welcome เขาหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย
หุย
อย่าพึ่งอะไรพี่ยังขายไม่ได้อยู่ในเกม
เฮ้ย
จบแล้วพี่
ตรงนี้เครื่องมันล็อกอ่ะเดี๋ยวพี่ไปทำที่จูให้
มันอยู่สุสาน
ได้เลย เดี๋ยวพี่ไปทงเซตตรงหลุมหลังเครื่องให้อุ้ย <laughs> ไอ้หลันแม่งมองไกลน่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ยเขาเดินมาทางเดียวกันเลยตรงหลุมหลังเครื่องระวังนะ
กระต่ายคลั่ง
อืมกระต่ายคลั่งเลย
เขาอยู่กับรันเนี่ยเขาอยู่กับรัน
เขาทำอะไรเขาได้ยินเสียงพี่แบบทำอะไรก็แก๊กก็แก๊กแน่เลย
รันไม่น่าจะอยู่
วาย Hello welcome Hello welcome อุ้ยเขามาจริงว่ะ
แล้วก็อยู่แถวประตูบทเลยก็ได้ฮะ
เขาเขาโอ้โหเขาหุดประตูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่ยอมให้พี่เล่นประตู ไม่นะอยู่จะทำอย่างนี้กับไอไม่ได้นะ เขามีปิดปิดหน้าต่างนะครับ
เล่นเปิดได้แหละ
ปิดหน้าต่างนะครับ
เปิดได้ไม้กายสิทธิ์
เอ้าเขาหายไปแล้ว เฮ้ยจี้จี้จังหวะนี้แหละจี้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 
ครับพี่
เดี๋ยวพี่ขอหาจี้นะไอ เอาวะเอาวะเอาวะ เอ๋ ราชาเรามีน้ำหอมยัง
ฝั่งนี้
ราชาน้ำหอมแล้วพี่
โอเคเลย
น้ำหอมใส่น้ำหอมพี่
อ้าวขอบคุณนะไม่บังให้ราชา no อยู่คานคำ อ้าวโอ้มาบังให้ไปแล้ว
พี่พี่ทำดี
อยู่คานค In no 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 no
ไปเล่นกำแพงสูงอ่ะ
โอ้ย
เขาเล่นประตูไกลพี่อ่ะพี่คิว
โอ้จ้ะ ตุ๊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  ตุ๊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 ฮะประตูไกลพี่เนี่ยนะ
ใช่ใช่ฝั่งนู้นเขาเข้าได้
เอ้าเข้าได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาไม่โดนตีฟรีเหรอ
มาเขาเป็นน้ำหอมไหมพี่เขาเข้าไปแล้วก็เขาย้อนอีกรอบหนึ่ง
อ้าว
อ่า
อ่า
ไม่นะ แต่ไม่เป็นไรเขาเสียน้ำหอมฟรีแล้วไม่ค่อย
อ่า
แค่ระยะมันจะห่าง
อ่าอำคำอำคำ จังนะอำส่งเงินอำส่งเงิน
โอ้ย
นี่อำส่งเงินเรียบร้อย
หลังหักแล้ว
เฮ้ยบอกเขาตีสวยจังหวะนี้แหละ มีเวลาฉีก เฮ้ยใจเย็นครับพี่ เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะพี่ใจเย็นสิครับ ตรงนี้มีนะเลน วุ้จ้า สวย ปุ๊ฮู
ไหนอ่ะ
อัปรุตฮู ปุ๊จุตตตตบล็อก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 
ไหนอ่ะ บอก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 
บล็อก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 เอ๋เดี๋ยวบล็อกบล็อกไอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนจิกนะ
บอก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 
บล็อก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 
ปัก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 
เฮ้ยเขาตีรูเขาตีรูเขาตีรู
ป๊อกป๊อก
มันดีที่ตีรู
ป๊อกป๊อก
โอเคเข้าไปไหนแล้ววะ
อ๋อรู้
เอ้ยมาแล้ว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 
รู้รู้ ป๊อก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 
ปัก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 ที่เดิมจู
ป๊อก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 ้ ป๊อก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 
ที่เดิมนั่นเลน
อ่ะตีไม่โดน
วัด พี่ว่ามันจงใจพี่ว่ามันจงใจ
เอาน้ำหอม
เอา
อ้าว
เอาน้ำหอมพี่ไหม
ฮะเอาฮะ
อ้าว
เอาฮะ
บล็อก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  ฮะ
เอาโดนเฉย
โอ้โหบล็อกไปโดนเดี๋ยวนะอ่า อยากกินอะไรไหมครับเดี๋ยวซื้อ
เอ่อกินดอลลี่อยู่ฮะกินดอลลี่อยู่กินดอลลี่อยู่
บล็อกดีกว่า โยกบล็อกดีกว่าอือ น้ำหงน้ำหอมอะไรแต่พี่มีให้ได้นะ น้ำหอมน้ำหอมเกมีน้ำหอมให้นะเก วายอย่าทำราชาเราเก เก
เอาเก้าอี้ยังฟาดเลย
เก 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 อ่ะเกแข็งเกแข็ง น้ำหอมขี้เป็นน้ำหอมไม่หรอครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับราชาเดี๋ยวบอกให้ครับ
โอ้ย
โอเคครับ เออเออไปเลยเก้ไปเก
โอ โอ้ my god
ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตเก เออเอออุ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ
โอ้ my god
เพราะแต่ทำไมเวลาพี่เล่นเก๋เราไม่เคยได้ไปเซตที่กันสักทีวะ <laughs> เราไม่เคยได้ไปเซตที่กันดีๆกันสักทีเลยอ่ะ พี่กำลังจะลุกแล้วพี่กำลังจะลุกแล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะได้มาบล็อกมากกว่า
เออ อยากอยากอยากได้เลยไหมเก๋
อะไรก็ได้
โอ้
อะไรก็ได้
ได้เก๋ได้ นี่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 ให้ไปแล้วเก๋อ้าวโอ้เก๋โดนอีกแล้วเก๋อ้าว
จะไปทันไหมเนี่ย
ยังสักกับมาเก็บทันนะ อุ้ย
โอ
อ้าว้โดนเฉยเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าวน้ำหอมเขามาเล่นตรงนี้
เขาเพิ่งวิ่งมาพี่เขาเพิ่งวิ่งมา
โอ้โหตกใจหมดเลย โอเคชิบหายแล้วกี้ กูตื่นขึ้นมาบล็อกเอา
ห้า อุ้ยออกแล้วสมี
เล่นจ้า เออ ไม่ทัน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 
ไม่นะ
ไม่ทัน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 เดี๋ยวนะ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 มันเอาอะไรมาวะ
มันไม่ได้นะ กอดทอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไปโดน
เอาเออพี่มีอีกพี่มีอีกพี่มีอีกอย่าให้พี่ล้มเลยให้พี่ล้ม ไป
เขาทีพี่กำนันเดินมาบัง
พี่ น้องเห็น
ไอ้ ping เขา ping ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก hunter ping เลย hunter ตกใจตกใจจน ping
พี่หนูไม่ชอบการทำร้ายความรุนแรงอ่ะ
ตกใจจน ping เลย
หนูเขาไม่
hunter เขาตกใจจน ping เลยอะ ดอบลินแลนดอบลิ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 น
พี่ทำร้ายสัตว์ตัวเล็กๆกระต่ายอ่ะ
แล้วคุณวิ่งมารับกระสุนเนี่ยก็ทำไม
ก็พี่จะทำร้ายอ่ะคุณหล่อน่ะเขาคุณหล่อนะพี่
หล่อมากขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคุณมาทำร้าย
ใช่ใช่
หล่อหล่อขนาดนั้นหรอกนะพวกคุณตาแต่เขาไม่ชอบเท่าไหร่ครับคุณไก่
ฉันทำไมน่ะ เล่นจ่าตรงนี้มีนะ อย่ามาตรงนี้อย่ามาตรงนี้อย่ามา
มันจบแล้วพี่
แล้ว
ร้อยเหตุการณ์ impostor พี่ ล็อกยังไง
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากร้อยวันพันเหตุการณ์เวอร์
แล้วหนูก็นึกว่าพี่หลบอยู่อีกที่หนึ่งใครเขาจะไปรู้แล้วพี่อยู่ตรงนั้นน่ะ impostor
อย่าเข้าอันนี้อย่าเข้า เห็นเงากูแล้วใช่ไหมอย่าเข้าเอา
A few minutes later.
พี่ว่าพี่ควรหยุดเล่นเก๋ตอนเนี้ย พี่ควรเลิกเล่นเก๋ก่อน
มาเลยเดี๋ยวตัดต่อให้
โอ้โหโรงพยาบาลเอ้ยโรงพยาบาลได้อยู่ได้อยู่ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเออใส่ skin เดิมแป๊บนึง
ตัดตัดลูกหน้าเก๋เข้าไปอ่ะ
<laughs> เท้าเอวแล้วหนึ่งอะ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณเครส
เกรซรักพี่เด่นนะคะ
สีดำค่ะเกสสีดำค่ะ
เกรซสีดำไม่ได้เกรซไม่มี
อย่าสโลค่ะเกรสสีดำค่ะเกรสสีดำค่ะดำดำเกรสดำไม่รู้เรื่องอะไรออกออกไป
เกรซเกรซเปลี่ยนไม่ทันค่ะ เกรซเปลี่ยนไม่ทัน เกรซเปลี่ยนไม่ทัน
ออกจาก safe zone มึงโดนแน่เกรส
เครสมีสีดำด้วยเหรอ
A few minutes later.
อ่ะโอเคเกิดตรงนี้อีกแล้วเหรอ
อันเกิดโรงพยาบาลค่ะชั้นสอง
โอเคเลย อ่ะ
กำแพงสูงป่ะนะ
ปั่นหาเงินก้อนนะคะ
เออเขาไปกำแพงสูงเขาไปกำแพงสูงค่ะเลน
เฮ้ย
โอ้ระวังนะระวังนะ
โอเคโอเค
พ่อแม่แล้วไปพ่อแม่แล้ว
เอาเลนเขาอยู่ข้างหน้าเองไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ใช่แต่หนูแอบไงเพราะหนูจะไปเปิดหีบ
อืม เขามาด้วยกันเขาเดินมาทางนี้แล้วเลน แต่เขามาด้วยกันนะ เขาจะส่งเงินให้เพื่อนนะ แต่เขาจะเดินมาทางเฮ้ยเฮ้ยเขาเห็นเด่นเขาเห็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 นเองอะเขาเห็นเองอะ
โอ้เดี๋ยวไปซับก่อน
ไปฝากด้วยจี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ซื้อซื้อของก่อนเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพี่แบบปั่นเอาเงินก่อน
อื้อหือ
เล่นมีตังค์เท่าไหร่อะครับ
มีศูนย์บาทพี่
โอเคพี่พี่ปั่นให้สองพันเดี๋ยวพี่ไปซับนะ
เออ
ตามนั้นนะคะตามนั้น
ตามนั้นครับพี่ตามนั้น
สู้ๆไปก่อนนะคะมีเท่าไหร่สู้ไปก่อน
ฟังไม้ไปแล้ว
เออ มีไม้ใช้ไม้มีหอยใช้หอยกระแทกหน้าเข้าไปลูกเข้าใจไหม โอเค
โอเคเลยครับ
ไม่ไม่ได้หมายถึงจี้สิ <laughs> หมายถึงราชาแล้วสิ โอเคราชาไปสองพันสองพันสาม อ้าวสวัสดีจ้ารัน
เต็งเขาส่งเงินไปพันห้า
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเล็งก่อนจะได้ไม่โอริโอแป๊บนึงนะ
เอ่อฝั่งนี้เขาทำโอริโอสามวาร์ปแล้วเนี่ยพี่รันเห็น
เอาเลยพี่
อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า
ให้ให้ฝั่งตรงข้ามเข้า
เล่น พี่มาแล้ว มีแต่หอยและรอยยิ้มแล้วก็รอยน้ำตาตอนเนี้ย ระวังเขาบิงนะ
เขาน่าจะพกกอทองนะสภาพนี้
เขาตามมาแล้ว
เออสภาพนี้เขาน่าจะเอากอดทองนะพี่
จริงเหรอ เกาะทองกันใครวะกันพี่เนี่ยนะ
เออตาที่แล้วก็กอดทอง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขนาดตาที่แล้วมันไม่มีตัวสตาร์ทเนี่ยเขาเอากอดทองมาเลยพี่
บล็อกบล็อกโอ้โหตัวผอมขึ้นไปหรือเปล่า เล่นเล่นเล่นออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายทางนี้ตามพี่มาตามพี่มา
ออมโซสมาร์ท
โอ้สวนว่าไม่ทัน
โอ้เอ้ยเลนจ้าเลนจ้า ที่เดิมที่เดิมเลนที่เดิมที่เดิม เอ๋มาละสวย
โอ้เอะ
ขอบคุณยี่สิบบาทจากคุณนูริขอบคุณนะคะฟู
โอ้โอ้โอ้มันโนริสาหร่ายไหมเฮ้ย
ไม่น่าจะเหมือนโนริสรายงง
เขานำเขานำยันเขานำโอ้โห
บินลงมารับเมล็ดตะวันสักครู่หนึ่ง
เขากำลังเดินลงไปเขาเดินลงไปเขาเดินลงไป เดี๋ยวเล่นมองหน้าพี่ไว้นะเล่นมองหน้าพี่ไว้นะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เห็นแล้ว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 
โอเคโอเค อ่าพี่มีท็อปลินให้
หนูกินดับเบิลเดียวพี่
โอเคเอางั้นเอาน้ำหอมไหมอะ
เขายังไม่รู้หรอกว่า
น้ำหอมน้ำหอม
เอาเอาเอาน้ำหอมเอาน้ำหอม
ตอนนี้พี่คือตัวปัญหา
อ่ะน้ำหอม วายตีวาบวายตีกูด้วยวายตีไปทั่วเลยตอนนี้
ไอ้ยา
วู้ฮู้ได้น้ำหอมแล้วเนาะ เฮ้ยอันนี้ให้พี่แทนไหมให้พี่ใช้แทนไหม
ใช่ เออให้พี่ใช้ให้พี่ใช้
รันมึงโดนกูเนี่ย
อย่าอย่านะอย่านะอย่านะอะไรอ่ะ
<laughs> รันมึงโดนกูเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ๊ยเขาตีหนู <laughs> เขาตีหนูทิ้งเลยอ่ะเขาเห็นหนูเป็นอะไรอ่ะของตายเหรอแม่
เอายี่สิบเนี่ย
ตีทิ้งตีขว้างเลย เดี๋ยวพี่จะไป เฮ้ยเขาเปิดประตูวาร์ปเราก็ใช้กับเขาได้นะประตูวาร์ปโอริโอไหมอ้าวรันใช้ไปแล้วรันใช้ไปแล้วชิบหาย
แต่หนูไม่ใช้ แต่หนูไม่ใช้
ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่บล็อกบอกได้หรือเปล่าวะคุณฟิลิปคนนี้ยิ่งผอมๆอยู่อ่ะ คุณฟิลิปผอมไม่ผอมเออตีกูทิ้ง <laughs> เลน เขาเดินดักเขาเดินโอ๊ยไม่ใช่หน้าต่าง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  เขาซื้อของเขาซื้อของให้คุณฟิลิปแล้วด้วยเขาซื้อของให้คุณฟิลิปแล้ว
เห็นแล้วเห็นการส่งนกกันพี่
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่วิ่งกลับไปรับเดี๋ยวพี่วิ่งกลับไปรับ ที่เดิมที่เดิมที่เดิม วู้ฮู้ว้าว ตรงนี้นะตรงนี้นะ วู้ฮู้ว้าว วู้ฮู้ว้าวไปเลยไปเลยไปเลย
นี่คือเสียงเปิดวาร์ปเห
อ้าว
ว้าว
รอพี่
ว้าว ว้าวว้าวเขาว่ากูตีโดนกูโดนตี กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยตาดิ หนูทำอะไรผิดอะแม่ แม่บอกหนูก่อนกูสั่งจองก็ตอนนี้สั่งจองก่อนสั่งจองก่อน เดี๋ยวนะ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  เลน อาเลน เฮ้ยเขากลับไปอุ้มเพื่อนหรือเปล่า เขาไม่กลับไปอุ้มเพื่อนหรอ จริงเหรอไม่กลับไปอุ้มจริงเหรอเพราะว่าทำไมกู
พี่จี้
ติดประตูตอกฝาโลงอ้าวไอรันไอรัน
จี้ <laughs>
เอาเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับจี้เหรอ
เอาจี้เกิดอะไรขึ้น
อ๋อพี่จี้เขาแค่ดูเอ่อกำลังสำรวจต้นไม้อย่าง พิถีพิถันพี่
อ๋อ
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ